แพงที่สุดนะครับ ที่เหลือราคาพอกันนะที่ผมจองไว้เนี่ยก็คือจองคิวหนึ่งก็คือโอเมก้ามอนดำนะครับ อันนี้เป็นงานจีน นะครับโรงงานสูกสั่งปิด ผิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่เขาปั้นสวย คนก็คนไทยก็เลยเล่นกัน แล้วก็มีเอ่อหลายท่านบอกว่าเออก็เก็บได้ แต่ผมก็ คือมันหาไม่ได้แล้วนะผมก็เลยเก็บ ก็เลยเลือกโอเมก้าโอเมก้ามอนดำนี่ก็ได้ เห็นไหม เริ่มละ นะฮะ คนคนคนไม่สบายแล้วก็ไม่ได้พักเนี่ย แล้วต้องมานั่ง พูดอย่างนี้มันก็ แต่ไม่พูดก็ไม่ได้นะนอนไม่หลับ จริง มันง่วงนะ แต่ถ้าไม่ได้พูดออกมามันก็แบบ มันก็ไม่ได้ เออ ไม่รู้จะทำอะไร เพราะปกติผม ที่ผมเฝ้าคอมแล้วก็นั่งดูอย่างอื่น แล้วก็นั่งดูนู่นดูนี่ บางทีก็ render อะไรเงี้ย ตอนตอนนู้นตอนทำงานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ แรงมันเยอะ อืม แต่จริงๆจริงควรจะพักได้ ตอนนี้ก็คือพักได้เยอะแล้ว นี่ถือว่าเยอะแล้ว นะฮะ เนาะอันนี้วันนี้ก็พูดถึงพวกของเล่นพวกโมเดล พวก กันพลาพวกของสะสมแล้วกัน ที่ไม่ใช่ในเชิง หินพลอยแล้วก็แร่นะครับ อัญมณีอะไรเงี้ย เครื่องประดับ อ่า ส่วน ช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเอ่อมีมุกที่เป็นแบบ ไม่ค่อย คือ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 ผมขอพูดประเด็นเรื่องไลฟ์โค้ชหน่อยแล้วกันก็คือว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับคำคำสั้นๆนะเมื่อก่อนผมก็ชอบนะ ผมก็ผมเข้าใจว่าคนคน คนเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยก็ก็เบื่อที่ครูมาเล่าอะไรให้ฟังแล้วก็น่าเบื่อชิบหายอะไรก็ไม่รู้ อ่านอะไรก็ไม่รู้เป็นคนเฟี้ยวๆไปเที่ยวดีกว่าไม่นู่นไม่นี่ดีกว่าปาร์ตี้ดีกว่าใช่ แต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ย มันจับประโยคบางประโยคมาสัมพันธ์กัน คือมันเหมือนกับว่าเขาเขารู้แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้ลึกก็ได้ อ่าผมผมไม่ได้โจมตีนะผมเขาอาจจะว่า อาจจะไม่ได้รู้ลึกก็ได้ นะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องตลกที่เขาแซวกันในช่วงเอ่อโซเชียลช่วงนี้ นะมันตลกมาก แล้วมันตลกว่ะ เฮ้ย มันมันทำเงินได้ด้วยว่ะ มันทำเงินได้เยอะนะครับ ไม่ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็อืม มันมันมันก็ดีแหละที่ว่ามีเรื่องของมาตรฐานเรื่องของใบรับรอง แต่ว่า ตัวผมอ่ะ ไม่เคยฟัง TED Talk หรืออะไรพวกนี้ ที อี ดี อะครับ เขามันมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นเคยเคยเป็นเพื่อนร่วมงานสมัยตอนเป็นครู ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวสามเสน นะครับ อ่าในเขาเรียกว่าเป็นเป็นบริษัทในเครือเดียวกันแล้วกันเนาะก็เออเขาก็เก่งเขาก็สอนเก่งนะฮะเขาก็สอนพวกอ่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆในมายาได้ค่อนข้างดีเขียนตำราด้วยนะครับ ได้ certificate อะไรนู่นนี่มาเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละ limitation ของพวก equipment ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของการสนับสนุนเด็กไทยเด็กไทยมัธยมไม่สามารถสร้างแอนิเมชันด้วยการเอ่อในคาบหนึ่งชั่วโมง หรือว่าไปทำที่บ้าน เพราะว่ามันต้องใช้ทุนมหาศาลนะครับไอ้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทที่ผมนั่งดูเนี่ยมันก็คนทั่วไปนักศึกษามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ คือมันต้องแยกทีละอันนะตอนแรกที่ผมได้ brief มาผมก็งงเหมือนกันว่าพาเด็กไปแข่ง เออ ซึ่งมันไม่มีนะฮะก็ผมก็ทำงานตามบีฟนะครับ นั่นคือ production production ที่ควรจะเป็นนะฮะ ไม่ใช่การเขียนเอกสารแบบมั่วๆเยอะๆเยอะๆเข้าไว้แล้วก็เออฉันเก่งอย่างเลยฉันส่งเอกสารให้เธอแล้วฉันฟาดหน้าเธอด้วยเอกสารไม่ใช่ไม่ใช่คือทุกอย่างมัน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 มีเรื่องของเอกสารแล้วมีเรื่องของการพูดคุยนะฮะเฟซบุ๊กผมตึงอย่างเงี้ยเอ่อเอกสารสำคัญมากครับ เพราะว่าอ่าอย่างบริษัท สองพัน กว่าคนอย่างเอ่อ เอ็ม พี ซี แล้วกันเนาะเขาคือเขาไม่สามารถคุยกันได้แบบรู้เรื่องทุกคน เออ มันเลยเป็นการเขาเรียกว่ามองทุกอย่างแบบเคลียร์ชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมา ถ้าสังสรรค์ก็สังสรรค์ ถ้าแข่งขันเล่นๆก็เล่นๆ ช็อตนี้ของคุณก็ช็อตนี้ของคุณ ถ้าจบเป็นโปรเจกต์ก็คือฟรีแลนซ์ก็จบไปนะฮะ คือมันมันไม่มีการพูดเล่น ถามว่าทำไมผมถึงพูดถึง เอ็ม พี ซี เพราะว่าอ่า supervisor อดีต supervisor แล้วก็ lead lead แบบระดับตำแหน่งสูงมาเป็นอาจารย์ของผมนะครับที่มหาลัย แล้วก็มีพวกเก่งเก่งแต่ไม่ค่อยได้ทำงาน แล้วก็มีพวกที่เคยทำพวกแอนิเมชันหนังอะไรพวกนี้ รวมถึงพวกเคยทำฟิล์มพวกอะไรพวกนี้มาเยอะ เยอะพอสมควรนะครับ คือผมก็ไม่ได้อวยมหาลัยนะ เออ ปกติผมไม่เคยพูดด้วยซ้ำว่าผมจบนู่นจบนี่ผมแบบ คือผมเซ็งตรงที่แบบ บางทีอ่ะผมผมรู้ว่าโปรแกรมเนี่ยมันดิวดิวยาก และการที่เขาจะมาลงทุนในไทยมาเปิดเวทีสนทนาแล้วบอกว่ามีบริษัทไหนมาลงทุนบ้างเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ คือมันไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วไปซื้อได้ มันต้องมีเรื่องของดีลมันต้องมีเรื่องของการรวมกลุ่มของบริษัท มันมีเรื่องของอ่า business matching ที่ไม่ใช่คนไทยกันเอง ซึ่ง Business Matching ที่ผมเห็นก็มีแต่คนไทยกันเอง โต๊ะนิดๆ เอ้ย คุณทำอะไรได้บ้างวะ ส่งงานกันไปกันมาแค่นั้นแหละ connection ก็อยู่เท่านั้นแหละ ลูกค้าคือบางทีก็รับต่างประเทศ ไม่ไม่ไม่บางทีหรอก อืม ก็กักกักไว้ กักไว้บ้าง ไม่กักไว้บ้าง ทำไม่ได้ก็ส่งไป ไม่คิดอะไร ไม่ต้องงง นั่นแหละคนไทยนะครับ มันเลยไม่เกิด Impact สักที ไม่ว่าจะเป็นหนังไซไฟหรือแอนิเมชันนะฮะ เอ่อ มันอาจจะมีบางช่วงที่มันดี มันเคยดี แต่ตอนนี้เนี่ย มันกลายเป็นเทรนด์เรื่องของความเป็นก้ำกึ่ง realistic มากขึ้น ทำให้การ Render Engine ไม่น่าสนใจมากพอ แล้วหนังแอนิเมชันก็เข้าโรงเยอะขึ้น ถ้าคุณวิเคราะห์แบบอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับ คุณจะรู้ว่า เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอวะ มาเวล เฮ้ย เอาอีกแล้ววะ ดี ซี ไอ้เชี่ย ชิบหายแล้ว วอลต์ดิสนีย์มาอีก วอลต์ดิสนีย์ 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 พิกซ่า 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 ถ้ามาเวลไม่ทำ Endgame มันก็มีกลุ่มกลุ่มที่ดูนะ แต่ถามว่ามันไม่มีการ ถ้าไม่มีการปั่นกระแสขึ้นมาจะมีคนดูเท่านั้นไหมครับ ก็ไม่มี นี่เรื่องจริงนะฮะ คือไอ้พวกอุตสาหกรรมภาพยนตร์เป็นอะไรที่ยากนะครับ ผมเองก็เคยอยากจะทำเหมือนกัน คือมันมีครั้งหนึ่งนะฮะ บริษัทชื่อว่า เอ็ม พี ซี นะครับ รับทีมงานนะฮะ ตัดต่อแล้วก็นักแสดงนะครับ ก็เคยประกาศหาในเฟซเหมือนกัน แต่ก็คงไม่มีใครเชื่อนะในคนไทย เขา เขาก็บอกว่าให้เด็กนักศึกษาไปแทน ผมก็บอกว่าคิดในใจว่าไม่ไหวหรอกมั้งอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน มันอีกระดับหนึ่ง มันไม่ใช่ว่ามันนั่งตัด After Effects หรือว่า Premiere Pro DaVinci Resolve ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มีเรื่องของภาษา มีเรื่องของอะไรนะ ก็ถือว่าช่างมันนะครับ ช่างมันนะ ผมก็ขอมีความสุขกับร้านของผม กับธุรกิจของผมก็พอนะฮะ นี่ก็คือเป็นความในใจของผมแล้วกันเนาะ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ